เชงเก้นวีซ่าเหมาะกับคนที่อยากไปเที่ยวยุโรปหลายประเทศแต่ไม่อยากขอวีซ่าหลายครั้ง ถือเล่มเดียวเที่ยวได้หลายประเทศ ประเทศที่อยู่ในข้อตกลงได้แก่ สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ โปแลนด์ นอร์เวย์ ไอร์แลนด์ เบลเยียม เดนมาร์ก สวีเดน โปรตุเกส กรีซ ฮังการี ออสเตรีย เอสโตเนีย สโลวาเกีย สโลวีเนีย แลตเวีย ลิทัวเนีย เช็ก ลักเซมเบิร์ก มอลตา โครเอเชีย และลิกเตนสไตน์ ถ้าเที่ยวสองประเทศขึ้นไปต้องยื่นวีซ่าประเทศที่อยู่นานที่สุด เช่น เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เจ็ด วัน เที่ยวสเปน ห้า วัน ต้องยื่นวีซ่าที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ กรณีเที่ยวในแต่ละประเทศเวลาเท่ากัน ต้องยื่นประเทศแรกที่จะเดินทางไป ส่วนอายุวีซ่าก็ตามระยะคอร์สที่เราสมัครเรียนเลย วางแผนยื่นขอวีซ่าได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางไม่เกิน สี่ เดือน ปัจจุบันยื่นออนไลน์ได้แล้ว ค่าธรรมเนียมเด็กอายุต่ำกว่า หก ปีไม่มีค่าธรรมเนียม เด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี สี่สิบ ยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท ผู้ใหญ่ แปดสิบ ยูโร หรือประมาณ สามพันสองร้อย บาท เกณฑ์การคัดเลือกหลักๆ มีอยู่ สี่ ข้อ หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการเดินทางไป สอง เอกสาร support วัตถุประสงค์ในการเดินทางไป สาม ประวัติการเดินทาง สี่ เอกสาร support ในการเดินทางกลับ สนใจทำวีซ่าปรึกษาพี่ๆ Sharp ได้เลยนะคะ Sharp Interchange มีบริการครบวงจร ให้บริการทำวีซ่าทุกประเภทเลย